ก็เรื่องมันมีอยู่ว่าปาริชาติเนี่ยโดนนินทาอีกแล้ว ปาริชาตินะชอบไปไหนมาไหนกับแม่ผัว ไม่ได้เป็นคนดีหรอกค่ะ อยากได้สมบัติแม่ผัวว่าซ่าน ว่าซ่าน มันนินทากัน มึงก็ฟังกูบ้างสิ กูไม่ได้แต่งงาน กูไม่ได้จดทะเบียนสมรส กูจะไปได้อะไรจากเขา ขนาดคนบางคนเขาอยู่กัน 20 ปี เขาเลิกลากันไป แม้แต่สตางค์แดงเดียวผู้ชายนอร์เวย์มันก็ไม่ให้ ว่าแล้วเราก็จัดซะหน่อย วันนี้เราก็มาเที่ยวกับครอบครัว มีแม่ผัว มีพี่ผัว แล้วก็มีเรา แล้วก็มีผัวเรานะคะ เรามาเที่ยวกันที่เมือง Skudeneshavn นะคะ ที่นอร์เวย์ค่ะ เป็นเมืองเก่าแก่เล็กๆ ที่สวยแล้วก็อบอุ่นนะคะ วันนี้บรรยากาศก็ดีดีดีเวอร์เวอร์นะคะ ไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาวด้วยนะคะ ที่นี่นะคะก็เป็นเมืองที่เล็กๆนะคะ เป็นเมืองที่อบอุ่น ถ้าใครอยากได้สมบัติแม่ผัวก็มาเที่ยวกันที่ Skudeneshavn นะคะ